ลูกเอ๋ยมีกรรมทำแต่ปางหลังจึงต้องจากวางเวียงไอ สวรรค์เมื่อก่อนลูกเอ๋ยเคยสุข ทุกวันต้องมาจากกันแม่แสน อะไร ลูกเคยเรื่องน้ำแสนงามปรากฏทรงราชรถทวนธงสวัยบางทีทรงช้างต้นระหว่างนายแห่หน้าไปสหชาติโยธาล้วนโลกคุณนางสำอางพ่องพักรูปวิไลลักษณ์น่าชม นักหนา ประดับพันนารายงามเพลิดพรายตาดังมวลเทวาเมืองฟ้า อมรลูกเอ๋ยรุ่งเช้า เจ้าต้องจากแม่ไกลลับตาเล เสนาเก่าก่อนชมแต่มฤคคาในป่าดงดอนลูกเอ๋ยยามร้อน เคยส่งท่านเย็นน้ำสุรายรินกลิ่นหอมระรื่นแต่นี้จะชื่นน้ำค้างยามเข็นกลางป่าลูกเอ๋ยลูกไม่เคยเป็นต้องเสวยแต่เด่นผลไม้ตามกาลถึงจะคมขืนก็ต้องฝืนกลืนกล้ำลูกก็ต้องจำเสวยแทนอาหารเคยบรรทมแท่นทิพย์แสนเบิกบานจะต้องหักรานใบไม้ร้องนอนจะต้องใช้ขอน หนุนนอนลูกเอ๋ยก่อนนั้นเจ้าเคยชมการรำฟ้อนดีดสีเครื่องสายรำร่ายโอระชนสาวสวรรค์อ่อนละอสำอางต่อจากนี้ไป ได้ฟังก็แต่เสียงนกเซ็งแซ่พร้อมเสียงลิงข้างนกในเด่นดงจะส่งเสียงครางไม่มีเว้นว่างราตรีที่ว่าสงสารมาเสียที่จะไป กับพวงช่างไม่นึกกลัวลำบากบุกป่าเนื้อเจ้านิ่มนิ่มหนามจะทิ่มบาทาจะเฟือแฝกคาฝ่าฝุ่นอย่างไรโอมัดสีนั้นขวัญเจ้ายังอ่อนสุนัขป่าหอนจะทนไม่ไหว จะส่งเสียงวีดร้องกรีดตกใจโทตามผัวไป โดยไม่คิดกลัวได้ยินนกครางอยู่กลางป่ารกมัดสี จะตกใจวิ่งกอดพวงอกใจหวาดหวั่นสั่นไป ทั้งตัวดังผีป่าชั่วหลอนในกลางพนาเจ้าเคยทรงผ้ากาสิกกพัดบัดนี้จะกลัด ด้วยใบพฤกษาจะรังขายองค์ทรงเวทนายามหนาวน้ำฟ้า ขาดผ้าห่มกรมยามร้อน ระคนร้อนจนเหงื่อไหล แม่จะร่างร้าย สู่คนของหอมจะมองพระองค์จะทรงมัวมอมอกเอ่ยเคยพร้อม สู่คนปนปรุงอ้อมัดที่เอ่ยเคยชมเคยเห็นเฝ้าทุกเช้าเย็นตั้งแต่อรุณรุ่งต้องมาพลัดพรากวังนอนตากยุงขาดหมอนขาดมุง ให้ยุงกัด กิน